หวานเป็นลม ขมเป็นยา แต่เมนูนี้ ทั้งขมและหวานในคำเดียว สะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกย่างช็อต กินง่าย ครบจบ กระดกเดียวรู้เรื่อง นำหอมแดงมาซอยให้เป็นแผ่น ผึ่งลมหรือซับด้วยกระดาษให้พอแห้ง เทน้ำมันใส่กระทะเตรียมไว้ แล้วจึงใส่หอมแดงลงไปทันที คลุกเคล้าให้หอมแดงกับน้ำมันทั่วกันดี แล้วจึงค่อยๆเจียวด้วยไฟอ่อน เมื่อออกสีเหลืองเข้มนิดๆ แล้วจึงตักหอมเจียวขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันทันที ผสมน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เกลือป่น และน้ำมะขามเปียกพอเข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟกลางอ่อน ค่อยๆคนให้ละลายเข้ากันดี แล้วจึงลดไฟลงอ่อน เคี่ยวทิ้งไว้ 5-10 นาที จนน้ำปลาหวานข้นมากขึ้น ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป แล้วนำสะเดาลงไปลวกประมาณ 4-5 นาที เมื่อครบเวลาก็เอาขึ้นน็อกน้ำเย็นทันที จัดสะเดาปลาดุกย่างและน้ำปลาหวานใส่ถ้วยช็อตเสิร์ฟ โรยแต่งด้วยหอมเจียว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกย่างช็อต ปลาดุกย่างเนื้อหอมเคล้ากับน้ำปลาหวานรสกลมกล่อม ตัดรสขมๆมันๆด้วยสะเดา หอมเจียวกรุบกรอบ หวานขมในคำเดียวลงตัวสุดๆ